อันนี้คือเข้าตอกแตกวัดหนังนะครับอันนี้ขอบพระคุณพี่ชายมากนะครับนำมาให้เช่า พี่ชายเขาก็เอามาหลายขนาดนะแต่เราก็ดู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 นะครับนะเราก็มองนะ ก็ทำกันบ้านโอเคมากๆนะครับ แบบนี้ได้เงินหลักแสนนะครับอันนี้คือเข้าตอกแตกเนื้อตะกั่วนะครับวัดหนังนะ บางคนบอกเอ๊ะพิมพ์เล็กๆอย่างนี้มีตำหนิในพิมพ์ไหมมีนะครับนะเผื่อใครที่ไม่รู้นะจริงๆแล้วถ้าเราสังเกตส่วนใหญ่เขาจะบอกเฮ้ยตรงกลางมีร่องนะมีร่องนะเห็นปะ มีร่องอยู่ตรงกลางนะครับมือเนี่ยเนี่ย คุณเห็นเส้นแตกแบบนี้ไหม ต้องเป๊ะเลยนะพอมๆดูนะแบบนี้สำคัญ นะครับเนี่ยร่องแขนนะครับต้องคมลึกบริเวณหน้าท้องเนี่ยต้องคมและตึงผิวประหลอดจะต้องเป็นแบบนี้จริงๆผมไม่ค่อยอยากจับเลยนะพระองค์นี้เพราะว่าผิวประหลอดเขายังดีอยู่นะครับเนี่ยร่องนะครับร่องมือร่องนิ้วนะครับร่องด้านข้างแบบนี้จะต้องมีนะตึงแบบนี้เลยนะครับตรงกลางร่องกลางต้องสำคัญเลยนะครับเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำคัญมากๆนะ center ตรงนี้คือต้องแบนเรียบเลยนะครับเส้นขาชัดนะครับเนาะแล้วมีติ่งด้วยนะต้องมีติ่งตรงนี้ด้วยนะ เห็นป่ะนะครับ ติ่งตรงนี้ด้วย จำไว้นะ เห็นไหมครับนี่คือตำหนิในพิมพ์นะครับร่องจะมีร่องตรงบริเวณหน้าอกนะครับแบบนี้หลักแสนนะครับเนาะ มีเนื้อผงใบลานด้วยนะครับเนื้อดำๆผงใบลานละเอียดละเอียดนะครับ เห็นไหมหลังเนี่ยจะเรียบๆตึงๆนะครับจะอุ้มๆไม่มีนะ จะป่องๆอยู่นิดหน่อยได้แต่ส่วนใหญ่จะเรียบตึงนะครับนะอันนี้คือปิดตาเข้าตอกแตกวัดหนังนะครับอันนี้คือสมคำล่ำลือนะครับนะคนโบราณก็คือเรียกว่าเป็นพระที่สุดยอดประสบการณ์อีกหนึ่งพิมพ์นะครับของหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับอันนี้เนื้อตะกั่วนะครับเนื้อตะกั่วนะเนื้อชินนะครับเนื้อชินนะ นะครับแบบนี้นี่แบบง่ายเลยนะครับเป็นอะไรที่ง่ายนะครับ